พี เค นะจะมาบิน Economy กับ Malaysia Airlines นะ ที่ไปบินมาแล้วได้บัตรมาใช้ Benefit กับ Economy เนี่ยที่สนามบินกัวลาลัมเปอร์บ้านเขาหรือว่า hub ของเขาเนี่ยมันจะได้ Benefit อะไรบ้าง เป็น flight ปฐมฤกษ์เลยนะ flight นี้ก็คือ อยากรู้ว่าการบิน flight แรกเนี่ยเขาจะมีแบบ อะไรที่มันพิเศษกว่า flight อื่นๆไหมนะไม่เคยเหมือนกัน อยากรู้จริงๆว่าแบบมันจะมีอะไรพิเศษไหม เขาจะมีแบบคล้องดอกไม้เหมือนท่านสสที่ไทยแลนด์หรือเปล่าหรือยังไงนะ อยากรู้มากๆ เหมาะไหมเหมาะกับ Enrich Platinum ไหม ตอนนี้ก็ผ่านตมมาแล้วนะ รอบนี้ค่อนข้างเร็วนะเขาไม่ค่อยไม่ไม่ verify อะไรมากมาย เพราะว่าอาจจะเป็นเพราะเป็น flight แรกอะไรอย่างเงี้ยก็ทุกคนก็มุ่งหน้าที่จะมาท่องเที่ยวอยู่แล้วนะ อันนี้คือ benefit สุดท้ายที่เราจะพูดถึงก็คือ สวัสดีครับทุกคนวันนี้ พี เค นะจะมาบิน Economy กับ Malaysia Airlines นะ คือจริงๆอ่ะคือบิน Eco กับเขาอ่ะบ่อย แต่ว่าไม่เคยเอามารีวิวเลยว่าหลังจากที่เราได้บัตร Platinum Malaysia Airlines มาเนี่ย หรือเป็น One World Emerald เนี่ย คือมันมี Benefit อะไรบ้างที่แบบดั้นด้นไปบินไปทำมานะ เออ ก็วันนี้เดี๋ยวจะมาดูกันว่าที่ไปบินมาแล้วได้บัตรมาใช้ Benefit กับ Economy เนี่ยที่สนามบินกัวลาลัมเปอร์บ้านเขาหรือว่า hub ของเขาเนี่ยมันจะได้ Benefit อะไรบ้างนะ เริ่มจากการเช็คอินเลยนะ การเช็คอินเริ่มต้นของเราก็คือ เราไม่ต้องไปโซนที่เป็นเช็คอินทั่วไปของ Economy นะ เราสามารถเดินมาที่ตรงนี้ได้เลยนะ จะเป็น Malaysia Airlines เช็คอินกับ Business Suite หรือเป็น Platinum เป็น One World Emerald คือเช็คอินตรงนี้นะ ข้างๆตรงนู้นก็จะเป็น Business Class นะ ซึ่งเดี๋ยวเราเข้าไปเช็คอินก่อน เพราะว่าวันนี้เรามี flight ที่พิเศษมาก ๆ ที่อยากรีวิว เพราะเป็น flight แรกที่จะ operate จากกัวลาลัมเปอร์ไปที่มัลดีฟส์นะ อันนี้เป็น flight มัธยมมาฤกษ์เลย เอ้ย ไม่ใช่ เป็น flight ปฐมฤกษ์เลยนะ flight นี้ก็คือ อยากรู้ว่าการบิน flight แรกเนี่ยเขาจะมีแบบ อะไรที่มันพิเศษกว่า flight อื่นๆไหมนะ ไม่เคยเหมือนกัน ก็ได้โอกาสดีก็เดี๋ยวเราไปเที่ยวมัลดีฟด้วยกัน แต่วันนี้ ณ ตอนนี้ขอไปรีวิว Benefit ของ One World Emerald หรือ Enrich Platinum ของ Malaysia Airlines บน Economy กัน ปกติอ่ะ คือมันไม่แทบจะต้องรอคิวเลยนะ แต่ว่าวันนี้มันเป็น flight เช้า flight เช้า flight มันก็จะเยอะหน่อย คนก็จะเยอะ ขนาดว่าเช็คอินที่ช่อง Business Suite แล้วเนี่ยก็ยังต้องรอคิวเลยนิดนึงนะ แต่คนก็ไม่ได้เยอะหรอก ก็ประมาณนี้นะคร่าว บริเวณตรงนี้นะ ก็เดี๋ยวเรานั่งรอสักครู่หนึ่งนะ เพราะว่าคิว up นิดนึงคิวยาวนิดนึงแล้วก็จะมีบริเวณให้นั่งรอด้วยนะ ตรงนี้ อยากรู้จริงๆว่าแบบมันจะมีอะไรพิเศษไหม เขาจะมีแบบคล้องดอกไม้เหมือนท่านสสที่ไทยแลนด์หรือเปล่าหรือยังไงนะ อยากรู้มากๆ เดี๋ยวมารอดูกันว่า flight ปฐมฤกษ์เนี่ย ก่อนขึ้นเครื่องมีอะไรพิเศษไหมมีกล่าวอะไรพิเศษ หรือว่าพอไปถึงแล้วจะมีแบบเออเครื่องบินเราจะมีการฉีดฉีดอุโมงค์น้ำแบบต้อนรับไหมนะ ตื่นเต้นตื่นเต้นมากเลยกำลังทำการเช็คอิน แล้วก็เดี๋ยวจะ วันนี้จะโหลดกระเป๋าแค่หนึ่งใบนะ ใบนี้ เพราะว่าจริงๆอ่ะก็คือเราได้สิทธิ์น้ำหนักกระเป๋าเพิ่มขึ้นมาอีก ยี่สิบ กิโลกรัม แต่แบบ ไปแค่ สี่ วัน สาม คืนไง ก็เลยไม่ไม่คิดว่าจะเอากระเป๋าอะไรใบใหญ่ แล้วเวลาแบบไปมัลดีฟแล้วขนของลงเรืออะไรเงี้ย มันหนัก <laughs> เอาไปใบเดียวก็พอละ ได้ boarding pass มาแล้ว คือ Malaysia Airlines เนี่ยจะไม่ให้เลือกที่นั่งนะ หมายถึงว่าคือถ้าเรามีสิทธิ์บัตรแพลทินัมอะไรเนี่ย คือมันเลือกที่นั่งได้ฟรีทุกที่ยกเว้นที่นั่งที่เป็นที่นั่งแถวแรกอาจจะเลือกไม่ได้ ทีนี้ปกติแล้วอะถ้ามันเลือกไม่ได้อะจะสามารถขอที่เคาน์เตอร์เช็คอินว่าแบบเอ้ยขอเป็นโซนข้างหน้าได้ไหมอะไรเงี้ย แต่ว่าวันนี้คือ flight น่าจะเต็มนะเต็มจริง ๆ เพราะว่ามันเป็น flight แรกเงี้ยคนก็คงจะอยากมาบินเยอะอะไรอย่างเงี้ยเออแล้วมันเป็น flight ที่เปิดใหม่ไปมัลดีฟด้วยวันนี้เป็นวันพฤหัสเนาะก็น่าจะเป็นวันที่แบบ เออดีที่จะเริ่มต้นที่จะไปเที่ยวมัลดีฟอะไรเงี้ยเออคนก็เลยเต็มที่นั่งเลือกใหม่ไม่ได้ เดี๋ยวมารอลุ้นว่า จะมีการอัปเกรดให้เราหน้างานไหม ถ้าสมมติว่า flight เต็มเนี่ยเราคิดว่าเราน่าจะมีสิทธิ์เป็นคนแรก ๆ ที่จะได้รับอัปเกรดในส่วนนี้ ตอนนี้เดี๋ยวขออนุญาต ไปผ่านตมก่อน แล้วเดี๋ยวเราไปดู benefit ต่อไปว่าการนั่ง economy แล้วถือบัตรแพลตินัมของมาเลเซียแอร์มันมันได้อะไรต่อไปบ้างนะ รับรองเซอร์ไพรส์มาก ๆ ผ่านตมมาแล้วทุกคน วันนี้ยังใช้สิทธิ์ใช้auto gate ได้อยู่นะ เพราะว่ายังมีวีซ่าทำงานอยู่ที่มาเลเซียอยู่ ไม่อย่างนั้นแล้วก็ติดแหงกนานแน่ เพราะว่าคนค่อนข้างเยอะ แล้วถ้าเป็น Platinum ที่เนี่ยก็คือไม่ได้มีสิทธิ์ในส่วนของการแบบว่ามีตม Fast Track อะไรยังไม่มีนะ จะมีแค่ช่องชั้นธุรกิจกับชั้น First Class อ่ะเขาจะมีให้ เดี๋ยวเราจะเดินทางไปที่ Satellite Terminal นะ เพราะว่า flight ไปมาลดีฟเราต้องขึ้นที่นู่น ตอนนี้เราอยู่ที่ Main Terminal นะ เขาก็จะมีช่องทางพิเศษสำหรับ First Class Business Class นะ ซึ่งของเราก็สามารถเดินไปตรงนี้ได้ ถ้าคุณเป็น Platinum Malaysia Airlines แล้วก็บิน Malaysia Airlines นะ ก็คือสามารถ ไปขึ้นรถพิเศษได้นะ คือจะพิเศษกว่าการเป็น บัสอีก เดี๋ยวไปดูกันมันพิเศษกว่ายังไงนะ เราจะต้องเดินไปที่gate จี หนึ่ง เพื่อไปขึ้นรถนะ เพราะว่าตอนนี้รถไฟจะยังไม่เสร็จ เราก็จะมีรถพิเศษมารับเรา เดี๋ยวเราไปกัน นี่เดินมาถึงตรง จี หนึ่ง แล้วนะ เดี๋ยวเราจะต้องลงไป Verify กับเขาหน่อยว่าเราจะใช้สิทธิ์อะไรได้ เนาะ ฮัลโหล ตรงนี้จะเป็นบริเวณที่รอรถรับส่งของชั้นธุรกิจชั้น First Class แล้วก็ Malaysia Airlines Platinum นะปาก จาก Main Terminal ไปที่ Satellite แต่ว่ารถอะเหมือนจะไม่ได้มีเยอะนะ มันก็จะต้องรอคิวนิดนึง แต่ว่าไม่นานไม่นาน มันจะได้ความแบบ Exclusive จริง ๆ นะอืม อันนี้เลยนะ สิทธิ์นี้นะ นี่เรามีรถ private transfer ของเราเป็น บี เอ็ม ไอ เซเว่น Hello ก็คือถ้าคุณเป็น Platinum Malaysia Airlines บิน วี ซี บิน First จะสามารถหมายถึงของ Malaysia Airlines อย่างเดียวนะ ถ้าบิน บี ซี กับบิน First สายอื่นจะต้องไปนั่ง Bus Transfer ของ Business Class แต่ถ้าเป็น Malaysia Airlines เราจะสามารถใช้ Private Transfer มานั่ง บี เอ็ม ดับเบิลยู ไอ เซเว่น ได้นะ ก็จะ Exclusive หน่อยๆอืมมันก็ไม่ได้ไม่ได้ไกลขนาดนั้น แต่ว่าไม่แน่ใจว่าถ้าสมมติว่ารถไฟกลับมาใช้ได้แล้วเขาจะเอาออกไปไหม แต่คิดว่าคงไม่ คิดว่าน่าจะยังคงอยู่ เพราะมันมันก็ทำให้เหมือนการบริการมันแบบไปอีกขั้นหนึ่งอะไรเงี้ย อันนี้ก็จะนับเป็นสิทธิ์ที่สองไหมที่ได้ที่นี่ก็คือตอนแรกก็คือเช็คอินได้ที่เคาน์เตอร์ชั้นธุรกิจชั้น First Class แล้วก็ต่อมาก็จะเป็นเรื่องกระเป๋าที่ได้เพิ่มขึ้น แล้วก็เรื่องเลือกที่นั่งนะทีนี้เราก็จะได้ในส่วนของ private transfer เดี๋ยวไปถึง Satellite เราจะไปดูสิทธิ์ถัดไปของการเป็น Platinum กันนะถึงแล้วนะ อาคาร Satellite ก็จะใช้เวลาประมาณสัก สอง นาทีครึ่งนะ ประมาณ สอง นาทีครึ่ง Thank you so much. เฮ้เฮ้เดี๋ยวเราจะเดินไปใช้สิทธิ์อันต่อไปนะ ก็คือการใช้สิทธิ์เข้าเลาส์รับรองที่สนามบินนะ ซึ่งวันนี้บินที่ Satellite เราก็จะเข้าเลาส์ First Class ได้นะ แต่ว่าเดี๋ยวจะขอข้ามในส่วนของเลาส์ไป คือแค่ให้รู้ว่าเราสามารถเข้าเลาส์ได้นะ แต่ว่าใครอยากดูdetail ในการเข้าเลาส์ว่าในเลาส์มีอะไรบ้าง แล้วก็อาหารหน้าตาอะไรเป็นยังไง ไปดูได้ในเด็กนั่งเลาส์ อี พี หนึ่งนะ แล้วก็อีก อี พี หนึ่งสักอย่างหนึ่งนะ เพราะว่ารีวิวเลาส์ของ Malaysia Airlines ไว้เรียบร้อยแล้วทั้ง First Class ทั้ง Business Class นะ เออไปไปดูในคลิปนั้นได้ วันนี้ก็จะขอข้ามไปเลยเนาะ แล้วเดี๋ยวไปดูบนเครื่องอีกครั้งหนึ่งว่ามีอะไรให้บ้าง
Hi, morning.
เฮ้เนี่ยก็เดินมาถึงเราแล้วนะ หน้าตาเรานี้จำได้ไหมเอ่ย เด็กนั่งเรา อี พี หนึ่งนะนี่ ไปเดี๋ยวเราเข้าไปในเรากัน เริ่มหิวข้าวแล้วเนี่ย ตอนนี้เราก็ไปใช้บริการเราเสร็จแล้วนะ แล้วก็ตอนนี้ผ่าน Security Check มาแล้วเดี๋ยวเราจะเข้าไปใน gate แล้ว เออ วันนี้ก็มีความพิเศษนิดนึงนิดหน่อย ก็ไม่นิดหน่อย มันเป็นไฟล์ปฐมฤกษ์นะ มันก็จะมีจัดอีเวนต์อะไรพิเศษนิดนึง เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเขามีอะไรข้างในนะของเรา อันนี้คือผู้ร่วมทริปของเราจำจำพี่พี่สาวคนนี้หรือเปล่า พี่สาวคนนี้ที่ฮาวายปะเดี๋ยวเราจะผ่านเข้าไปข้างใน Hello morning.
To Mali, right?
Yep.
I love your lipstick.
Oh, thank you so much.
All right, thank you. So have a seat first.
Thank you.
Hello.
เขาบอกว่าลิฟต์ชั้นฉ่ำอ่ะลิฟต์ต้องเข้าแล้วนะไปะเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเขามีอะไรให้บ้างนะ วันนี้มันเป็นวันวันแรก flight แรก Thank you so much.
Please enjoy your coconut.
Thank you, thank you.
นี่เลยเขาก็จะมีแบบว่ามะพร้าวนะ เป็นมะพร้าวน้ำหอมแจกให้เนาะโอ้สำหรับ flight แรกเดี๋ยวมันน่าจะมีอะไรอีกมากกว่านี้นะ เดี๋ยวเราไปดูกันเพิ่มเติมนะ เฮ้ย เหมือนมางานอีเวนต์เลยอ่ะ พีเคไปถ่ายอ่าอันนี้ให้ดู นั่งรอไปก่อนนะคุณแม่ โอ้คุณพี่สาวนั่งรอไปก่อนนะ ขอไปถ่ายบรรยากาศก่อน เมื่อกี้เขามาทำอะไรคะ
เป็นพรีเซนเตอร์ค่ะแล้วหนึ่ง
เป็นพรีเซนเตอร์ สวยเนาะคุ้มเลยอ่ะ ค่าตั๋วแบบดีมาก แล้วยังได้เป็นพรีเซนเตอร์จะขึ้นปก นิตยสารปลุกใจเสือป่า ปลุกใจเสือป่า ประหนึ่งเซเลบท่านหนึ่งจากประหนึ่งเซเลบท่านหนึ่ง พี่ตะวันถือให้หน่อยสิ จะไปยืนตรงนี้ยืนเฉยๆ เหมาะไหมเหมาะกับ Enrich Platinum ไหม ไม่มีใครมาสัมภาษณ์เหรอ
ตาตาฉันเหรอ ดูจากใบหน้าเราหนึ่ง
เขาเริ่มบอร์ดกันแล้วนะ แต่ว่าบอไปคนไทยก็คือถ่ายรูปก่อน มาพูดถึงเรื่อง benefit กันบ้างก็คือเมื่อกี้แบบสนุกสนานอยู่ การ boarding นะก็คือถ้าคุณเป็น One World Emerald หรือว่าเป็น Malaysia Airlines Platinum คุณก็จะได้บอร์ดในกลุ่มแรกนะ ก็คือเป็นกลุ่มของ Business Class แล้วก็ One World Emerald Enrich Platinum นะ ตอนนี้พี่เคบอร์ดมาแล้ว พี่ตะวันก็บอร์ดมาแล้ว ยังเหลืออีก สองคน เขาบอร์ดมาไม่ได้ เพราะว่าเขาต้องรอบอร์ดนู้นสี่ห้า เดี๋ยวเราไปขึ้นเครื่องกัน เดี๋ยวเราไปดูกัน เพราะว่าเราได้เราก็จะมี เอ้ยนี่นี่เขามีอันนี้ให้ด้วยไม่รู้คืออะไร
เราควรไปรับลูกโคเราไหมเอาจริง
ไม่ต้อง
จริงเหรอ
นี่เขามีแบบเหมือนถุง อ๋อเขามีหมวกให้
ทิ้งกันอย่างนั้นเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวไปขึ้นเครื่องแล้วเดี๋ยวจะเอาให้ดู เบื่อคนนั่งชนธุรกิจว่ะ ตอนนี้ก็ขึ้นเครื่องแล้วนะ วันนี้นั่งเป็น ห้า เอ เนาะไม่ได้นั่งแถวหน้าสุดเพราะแถวหน้าสุดเต็มอย่างที่เคยได้บอกไปแล้ว เดี๋ยวเรามาดูกระเป๋าเขานิดนึงว่าเขาให้อะไรมาสำหรับเที่ยวบินปฐมฤกษ์นะ ที่มาเลเซียไลน์บินไปมัลดีฟก็จะมีหมวกนี้ให้ นี่ เป็นหมวกแบบใส่แบบเนี้ย อะไรแบบนี้นะ แต่ว่าไม่อยากใส่ เพราะว่าใส่ปุ๊บ อันนี้ต้องแบบเปลือง makeup แน่นอน เดี๋ยววันนี้บนเครื่องก็จะไม่รีวิวอะไรมากนะ เพราะว่าเราอยากจะรีวิวแค่แบบ total benefit ของเออการใช้บัตร Enrich Platinum หรือว่า One World Emerald กับการนั่ง Economy มันได้อะไรบ้างนะ บนเครื่องก็จะให้ดูอาหารนิดนึงว่าสำหรับ flight นี้จากกัวลาลัมเปอร์มาลดีฟเนี่ยอาหารมีอะไรบ้าง หน้าตาประมาณไหนเผื่อใครสนใจอยากจะจอง Malaysia airlines บินไปมัลดีฟเนี้ยจะได้เป็น choice นะ เพราะว่าถ้าจากไทยมันก็จะมีแอร์เอเชียบินตรงใช่ไหมมีบางกอกแอร์เวย์บินตรง แล้วก็จะมีศรีลังกันแอร์ไลน์ที่เขาบินมานานและเมื่อก่อนเนี้ยแต่ Malaysia airlines เนี่ยเพิ่งเปิดมานะเผื่อเป็น choice เผื่อเป็น choice ถ้าราคาดีก็จะ ครับตอนนี้ก็เครื่องออกมาประมาณได้สักครึ่งชั่วโมงแล้วนะ เขาก็จะเสิร์ฟอาหาร ซึ่งวันนี้เมนูมีทั้งหมด สาม อย่าง ก็จะมี นาซิเลมักซึ่งเป็น อาหารเช้าของ มาเลเซีย แล้วก็จะมี butter chicken นะ อันนี้จะเป็นสไตล์แบบ Indian food แล้วก็จะมีเป็นออมเล็ตซึ่งพี่เคก็เลือกเป็นออมเล็ตมา เพราะว่ารู้สึกว่าน่าจะน่าจะทานง่ายสุดเพราะหนึ่งมันมันไม่น่าจะไหวอะไรเงี้ย อันนี้ให้ดูหน้าตาออมเล็ต อืม ก็จะประมาณนี้สำหรับ flight นี้ก็ คิดว่า สี่ ชั่วโมงสำหรับอาหารประมาณนี้ก็น่าจะเพียงพอนะ แล้วเดี๋ยว เราจะ ไปเจอกันอีกครั้งหนึ่งในส่วนของ Benefit อันสุดท้ายนะ ณเวณเวลาขา ขาที่ไปถึงมันจะมี Benefit อีกอย่างหนึ่งอยู่นะเดี๋ยวไปดูกันว่ามันคืออะไร ถึงมัลดีฟแล้ว นี่ก็คือเป็น flight ปฐมฤกษ์จริงๆนะ ก็จะมีแบบนี้เลยมาต้อนรับ โลด คุ้มค่าที่จองแบบว่า flight ปฐมฤกษ์จริงๆ Thank you นี่ได้แบบนี้ด้วย <laughs> เลิศ เลิศมาก สวย ไม่ไม่ต้องซื้อเองแบบฮาวาย เขามีให้ ตอนนี้ก็ผ่านตมมาแล้วนะ รอบนี้ค่อนข้างเร็วนะเขาไม่ค่อยไม่ไม่ verify อะไรมากมาย เพราะว่าอาจจะเป็นเพราะเป็น flight แรกอะไรอย่างเงี้ยก็ทุกคนก็มุ่งหน้าที่จะมาท่องเที่ยวอยู่แล้วนะ อันนี้คือ benefit สุดท้ายที่เราจะพูดถึงก็คือ การที่กระเป๋าเรา ติด tag priority นะ คือว่ามันจะทำให้กระเป๋าเราอะออกมาเร็วกว่าชาวบ้านชาวเมืองเขา แต่จริงๆอะเท่าที่เห็นก็ไม่ได้แตกต่างกันถูกไหมเออ มันก็ออกมาเร็วแหละ แต่มันก็เป็นหนึ่งใน benefit ที่สายการบิน offer ให้เรื่อง baggage handling ก็คือกระเป๋าจะออกเร็วกว่าชาวบ้านชาวเมืองอะไรอย่างเงี้ย อืม พี่เคขอจบการรีวิวการนั่ง economy แล้วใช้ benefit Platinum ไว้เพียงเท่านี้เนาะ แล้วเดี๋ยวไปติดตามกันต่อเกี่ยวกับการท่องเที่ยวในมาลดีฟสำหรับ สี่ วัน สาม คืนว่าเราจะไปทำอะไรกันบ้าง สรุปค่าใช้จ่ายว่าเราจ่ายไปทั้งหมดเท่าไหร่บ้างเนาะ โอเค บ๊ายบาย